You know the words you told me, love me till the day I die.
I gotta convince myself I don't want it, even though I
ทุกคนวันนี้เราจะพามาเตรียมของใส่บาตรนะคะ ทุกคนข้าวสารอาหารแห้งจะใส่บาตรทำบุญโรงงานพรุ่งนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ นี่มีถุงพลาสติกมีริบบิ้น มีมาม่ามีข้าวสารมีนม มีโอวัลตินหรือกาแฟนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ทุกคนแล้วแต่เราจะใส่เลยนะคะ ว่าเราอยากใส่อะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปห่อนะคะ ทุกคนห่อให้เป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย อันนี้ผู้ช่วยห่อนะคะ ทุกคนใส่ถุงให้แม่นะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่ริบบิ้นเองนะคะ นี่มาดูการใส่ เอานี้ตั้งขึ้นลูก
ถุง
ใส่น้ำหนึ่งอัน ใส่มาม่าเข้าไปแล้ว อยู่หน้าคนจับใส่ถุงนะคะทุกคน ใส่มาม่าเข้าไป ใส่มาม่าเข้าไป ใส่ข้าวสารเข้าไป ตามด้วยนม ปิดท้ายด้วยกาแฟ ปุ๊บ ใส่น้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่
มาม่า
ใส่มาม่า
ไวๆ
เข้าไป แล้วก็ตามด้วยข้าวสาร
ใส่ข้าวสาร อาหารแห้ง
อืม
ต่อไปนมเปรี้ยว
ต่อไปนมเปรี้ยว
แล้วก็ของร้อนกาแฟ
กาแฟ ครบนะคะนี่ต่อไปก็จะเป็นการแพ็ค
ของว่าง
แพ็คให้เป็นแบบนี้นะคะทุกคนแพ็คให้เป็นแบบนี้นะคะ
เป็นแบบนี้
ใช่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวคุณแม่จะแพ็คเองนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการ
เป็นลุกแปลว่าอะไร
เป็นการห่อนะคะลุกแปลว่ามองค่ะ L O K ใช่ไหม L W O K แล้วก็มาทำการ มัดยางนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปจัดทีหลังนะคะ มัดไปแบบนี้แหละ มัดไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาจัดข้างบน ข้างบนก็จะให้บานๆแบบนี้นะคะทุกคน แล้วทีนี้ก็มาใส่ริบบิ้นนะคะ ใส่ริบบิ้น นี่นะคะริบบิ้นเราตัดไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็มัดไปเลย มัดไปแค่นี้นะคะ แล้วเราก็เอากรรไกรมานะคะทำหยักให้มันสักหน่อย ทำหยักให้สักหน่อยนะคะเพื่อที่จะความสวยงามนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน อยากได้หยักเยอะก็ กดแน่นๆนะคะอยากได้หยักน้อยก็ กดเบาๆค่ะ นี่นะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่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  สวยงามเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ นี่ลูกชายเป็นคน เป็นคนจัดเรียงให้นะคะทุกคน ก็จะ ดูเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยค่ะ นี่เลยค่ะ จับตรงนี้เลย ตรงกลางไหมเนาะ มัดเลยค่ะหนึ่งรอบ ทำไมน่าจะไม่ตรงกลาง ขวดน้ำ นี่เราก็มาทำการผูกริบบิ้นมันนะคะ ริบบิ้นให้สวยงามนะคะ ผูกเข้าไปเลยค่ะ ผูกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากรรไกรมา ทำแบบนี้ให้มันมีหยักสวยงามค่ะ ไม่ต้องทำหยักเยอะนะคะทำแบบเบาๆ นี่ค่ะเสร็จแล้ว อืม ขาดเลยขาดเลย ขาดเลย อ้าวขาดเลย นี่นะคะ ห่อสุดท้ายแล้ว เพื่อความสวยงาม มัดให้เท่ากัน อันนี้เราจะทำเบาๆนะคะเบาๆเบาๆก็ยัง งอติดเลยค่ะ อืม แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือข้าวสารอาหารแห้งเก้าชุดนะคะที่จะไปใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะนี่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  ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะทริปที่เราทำข้าวสารอาหารแห้งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง August Story ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ